มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสั่ง ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครู
ครับก็
กัน
ฝากว่าขอให้พวกเราได้ร่วมกับคณะครูนะครับได้ได้ได้ดูแล สถานศึกษาแห่งนี้
น้องก้มกราบครูผู้ให้
ได้ดีตลอดในช่วงระยะเวลาที่เราศึกษาเรียนรู้อยู่ตรงนี้นะครับ ฝากทุกคนเป็น นักเรียนที่ดีของคุณครู เป็นนักเรียนที่ดีของคุณพ่อของคุณแม่ เป็นเยาวชนที่ดีของบ้านของเมืองของประเทศชาตินะครับการศึกษาเรียนรู้มันไม่จบสิ้นนะครับมันต้อง เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝากพวกเรานะครับได้ร่วมกับทางฝ่ายบริหารทางคณะครู นะครับได้ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนให้เจริญก้าวหน้า ต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจ
สุดท้ายนี้เนาะ
แรง
มันก็เดินมาถึงบทสุดท้าย ของชีวิตราชการแล้ว
ดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ครับ ถึงยังไง เราก็ยังเป็นลูกศิษย์เป็น
ที่ครูเป็นผู้สร้า
มันก็ยังอยู่ในใจกันตลอด
งสรรค์
พยายามระลึกถึงในสิ่งที่ดี
ร้อยใจ
นะครับ
รวมความรักมา
ขอให้พวกเรา
แทบเท้า
มีความสุข
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้อง
มีความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ดี
ใจ ครู
ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
ก็ ขอกล่าว คำว่า แล้วเจอกันใหม่
เป็น
ครับอำลา
สองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
นะครับ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต